โปรแกรมจิต ดึงดูดชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันเชื่อมั่นว่า ฉันมีพลังในการดึงดูด สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ มาหาฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จ ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ โดยไม่ต้องพยายามอย่างหนัก ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ฉันเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์ ในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรัก โอกาส และสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ เข้ามาอยู่ในชีวิตฉัน อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเชื่อมั่นว่า จักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉัน และฉันพร้อมที่จะรับมันด้วยความขอบคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันมีในชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่กำลังมาหาฉัน ฉันขอบคุณสำหรับทุกโอกาส ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกโอกาสทำให้ฉันมีความสุข ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ฉันขอขอบคุณโอกาสที่ผ่านมา ฉันขอขอบคุณโอกาสที่กำลังเข้ามา ฉันได้รับโอกาสที่ทำให้ฉันร่ำรวยอยู่เสมอ ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีความอุดมสมบูรณ์และความเหลือเฟือมากพอ ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลช่วยเหลือและสนับสนุนฉัน ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณความสุขที่เติมเต็มหัวใจฉันในทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์และมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ฉันได้รับจากคนรอบข้างและจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังมาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ทุกๆวันฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นแหล่งพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ทุกการกระทำของฉันนำพาฉันไปสู่ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการและมากกว่านั้น ฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและความสุขในทุกๆวัน ความสำเร็จและความมั่งคั่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และฉันได้รับมันอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามจนเกินไป ฉันเชื่อในความสามารถของตัวฉันเอง ที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสุข ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเป็นของฉันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับแล้ว ฉันมีพลังในการสร้างและดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ฉันคือผู้สร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เบิกบาน และความสำเร็จ ทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่ดีที่กำลังมาหาฉัน ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันมีแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทางในชีวิต ฉันมั่นใจในเส้นทางของฉัน ฉันรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์และความสุขเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการและมากกว่านั้น ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเชื่อมั่นว่า ฉันมีพลังในการดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ มาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จ ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ โดยไม่ต้องพยายามอย่างหนัก ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรัก โอกาส และสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ เข้ามาอยู่ในชีวิตฉัน อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉัน และฉันพร้อมที่จะรับมันด้วยความขอบคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่กำลังมาหาฉัน ฉันขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกโอกาสทำให้ฉันมีความสุข ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ฉันขอขอบคุณโอกาสที่ผ่านมา ฉันขอขอบคุณโอกาสที่กำลังเข้ามา ฉันได้รับโอกาสที่ทำให้ฉันร่ำรวยอยู่เสมอ ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีความอุดมสมบูรณ์และความเหลือเฟือมากพอ ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลช่วยเหลือและสนับสนุนฉัน ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณความสุขที่เติมเต็มหัวใจฉันในทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์และมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ฉันได้รับจากคนรอบข้างและจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ กำลังเดินทางมาหาฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ กำลังมาหาฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ทุกๆวันฉันดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิต อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นแหล่งพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ทุกการกระทำของฉันนำพาฉันไปสู่ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการและมากกว่านั้น ฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่งและความสุขในทุกๆวัน ความสำเร็จและความมั่งคั่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และฉันได้รับมันอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามจนเกินไป ฉันเชื่อในความสามารถของตัวฉันเอง ที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสุข ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเป็นของฉันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับแล้ว ฉันมีพลังในการสร้างและดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ฉันคือผู้สร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เบิกบาน และความสำเร็จ ทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่ดีที่กำลังมาหาฉัน ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันมีแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทางในชีวิต ฉันมั่นใจในเส้นทางของฉัน ฉันรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์และความสุขเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการและมากกว่านั้น ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ขอบคุณสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ